ในช่วงโควิดเนี่ยในวิกฤตเนี่ย ต้องบอกทุกคนว่าถ้าเราหาเจอเราจะเจอโอกาส เราต้องใช้ core value ของเราที่เรามีนะครับต่อยอดไปทำอันนี้คือผมว่าน่าจะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เรารอดวิกฤตมาได้
เทรนด์มันจะเป็นเทรนด์เรื่องแนวธรรมชาติมากขึ้น เราก็เลยเพิ่มความมั่นใจว่าที่เราเดินมาเนี่ยถูกทางและปลอดภัย และมีประโยชน์ต่อมนุษยชาติค่ะ
เราเตรียมความพร้อมเรื่องเทคโนโลยีเสมอ ปรับปรุงพัฒนาเรื่องเทคโนโลยีเสมอ เพราะท้ายสุดเนี่ย แน่นอนมัน มันไม่มีอะไรสู้เทคโนโลยีได้
ปูเชื่อว่าคนเราล้มได้นะคะ แต่ต้องรีบลุก แล้วพอเราลุกแล้วเนี่ย ถึงแม้เรายังไม่มั่นคง แต่เราค่อยๆเดินค่ะ เป็นก้าวสั้นๆ ค่อยๆไป อย่างน้อยจุดมุ่งหมายของเราอ่ะ ก็จะถึงในเร็ววันค่ะ
เราต้องเชื่อและลงมือทำค่ะ